สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับเนาะแฟนคลับแฟนช่องพี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางเด้อ ลาวพัฒนากับ7สำนัก7อาจารย์พี่น้อง นะครับก่อนสิไปพี่น้อง เป็นจังไดพี่น้องเอ้ยก่อนสิไปเบิ่งไปชมกันมาเบิ่งตามข่าวกับสภาพอากาศบ้านเฮากันพี่น้องเป็นจังไดน้อครับผม ฝนฟ้าอากาศตกดีบ่ ท่านได้กินอึ่งกินกบกินเขียดกินปลาไปพี่น้องนะครับ พากันได้กาได้มุ่งแล้วบ่ นะครับไก่สีนาให้หนาหน้าแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็วันที่12พฤษภาแล้วพี่น้อง วันที่12พฤษภาคือวันจันทร์พี่น้องนะครับเนาะ นะครับฝนฟ้าอากาศทั้งบ้านเฮาหนาวบ่หรือร้อนจังใดก็ส่งข่าวกันพี่น้อง นะครับ บอกกล่าวเล่าเรื่องกันเนาะพี่น้องตามข่าวกันไปก่อนที่เขาไปเบิ่ง แนวทางโชคลาภนำกันพี่น้องนะครับเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้7สำนัก7อาจารย์พี่น้อง สิมอบโชคให้พี่ให้น้องเฮานะครับจาก8คู่ เหลืออยู่6คู่พี่น้องตัดออกไปเอาเน้นๆเอาเนื้อเนื้อเอาแข็งแข็งเอาหนักหนักพี่น้อง นะครับ เอาหน่อยคู่เอาหน่อยหางพี่น้องนะครับสำหรับแนวทาง7สำนัก7อาจารย์พี่น้องนะครับสูตรใหม่ นะครับงวดแรกครั้งแรกของเดือนพฤษภา2568พี่น้อง สิเป็นจังใดสิถึกตาถึกใจพี่น้องบ่นะครับ คันถึกตาถึกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้พี่น้องเด้อ นะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายหรือว่าโค้งสุดท้ายของลาวพัฒนาพี่น้องเข้าหรือหลุด 2 ทุ่มครึ่งพอกันแน่นอนพี่น้องนะครับพี่น้องครับพ่อใจดีสิไปใส่วันที่ก่อนเด้อ วันที่พี่น้องนะครับ วันที่ นะครับวันที่12เด้อ วันที่12พฤษภาคม นะครับ25นะครับ68นะครับ ลาวพัฒนาปู่41นะครับพี่น้อง ลาว พัฒนา ลาวพัฒนาปู่41นะครับ พี่น้องครับสูตรนี้สูตรใหม่สูตรแรกเลยพี่น้องเด้อ ค่อยๆเบิ่งค่อยๆแย่งค่อยๆพิจารณากันเอาพี่น้องนะครับ เพิ่งสูตรแรกลองใหม่เลยพี่น้องเด้อนะครับสูตรแรกลองใหม่นะครับสูตรนี้สูตรขีดบ่แม่นสูตรคู่สูตรคู่8คู่8หางพี่น้อง อันนี้สูตรคู่6คู่พี่น้องนะครับเนาะ3คู่บน3คู่ล่างรวมกันพี่น้อง นะครับพี่น้องเอาวิ่งบนล่าง วิ่ง บน ล่าง นะครับ วิ่งบนล่างพี่น้อง ปู่41วิ่งบนล่าง0กับ6พี่น้อง นะครับวิ่งบนล่าง0กับ6เลยพี่น้องเด้อนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานพี่น้องนะครับแนวทางมีหลายสำนักให้เลือกพี่น้องนะครับเนาะ ชอบอาจารย์ใดก็ติดตามอาจารย์นั้นพี่น้องเบิ่งนำกันไป มีหลายอาจารย์มี7สำนักดู7อาจารย์และค่อยให้คำตอบชอบอาจารย์ไหนพี่น้อง นะครับเด้อ ชอบอาจารย์ใดมักอาจารย์ใดคำตอบอยู่กับพี่กับน้อง นะครับบ่มีผู้ใดสิไปบอกพี่น้องได้ว่า มักชอบอาจารย์นุ่นอยู่กับจิตใจพี่น้องนั่นเองพี่น้อง มาเบิ่งการจับคู่พี่น้องการจับคู่ของปู่41พี่น้อง เปิ้นสิเอาแนวทางตัวใดให้พี่น้องเนาะ แม่นหรือบ่แม่นเข้าหรือหลุดกะวันมือแรง สองทุ่มครึ่งรู้ผลกันแน่นอนพี่น้องนะครับ มาเบิ่งจับคู่พี่น้อง ชุดแรกเด้อ0 2พี่น้อง นะครับ0 3พี่น้องนะครับ0 4พี่น้อง นี่คือแนวทางพี่น้องของปู่41นะครับเด้อพี่น้องมักกะจัดได้พี่น้องเด้อขัดกะปานนะครับอยู่กับพี่กับน้องตัดสินใจนะครับ ชุดที่2 6 0นะครับ ชุดที่3 6 3พี่น้อง 6 4พี่น้อง นี่ครับ นี่คือแนวทางของปู่41จับคู่ให้พี่น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง อยู่กับพี่กับน้องจิตตัดจิตใจเด้อนะครับพอจะดีก็เป็นแค่แนวทางนะพี่น้อง เอามาให้พี่ตอนน้องได้เบิ่งได้ชมกัน ได้พิจารณากันชอบก็จัดขัดก็ผ่านคือเพิ่นว่า วันที่ 12 พฤษภาคม 2568 ลาวพัฒนาปู่41พี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาปู่41วิ่งบนล่างพี่น้องนะครับ วิ่งบนล่างเนาะ0กับ6พี่น้อง0กับ6เด้อ จับคู่พี่น้องจับคู่ให้02 03 04 60 63 64พี่น้องพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ปู่41กันนะครับเด้อให้กำลังใจเพิ่นแนวทางบ่ได้ไม่ง่ายพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องนะครับสำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยสู่ผู้สู่ขึ้น 2 ทุ่มครึ่งมื้อแลงสวัสดีครับ